วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมมีวีนัทสายซื่อพร้อมด้วยเด็กหญิงบุญญาพรสายซื่อ ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ประจำวันที่เจ็ด อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงปกปักรักษา โยมพรวีนัทสาย ซื่อและก็เด็กหญิงบุญญาพรสายซื่อขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาลาทุกทิพาลาดีการทุกเมื่อทุกท่านเทินสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะมีวสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
โอวิวา
ชันโตสัพพะโลโค วินาศตุมา
เตภวัตวันตราย
โย สุขีทีกายุโกภวะอภิวา
ทนา
สีเทสเนจังวุธาปจายโน
จัต
ตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ